เผย 5 สูตรลับสู่ความสำเร็จสร้างความร่ำรวยสำหรับคนรุ่นใหม่จาก shark หมูนะฮะ คุณณัฐวุฒิ พึงเจริญพงศ์ซึ่งเป็นผู้บริหารและเป็นเจ้าของ ookbee นะครับแต่ก่อนจะไปดูครับว่า 5 สิ่งที่ต้องมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow นะครับท่านที่กด Subscribe ก็ขอให้รวยขอให้รวยครับท่านที่กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับ สำหรับ shark หมูนะครับคุณณัฐวุฒิ พึงเจริญพงศ์เนี่ยนะครับก็เป็นผู้ก่อตั้งและก็เป็น CEO ของ ookbee นะฮะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยครับและในแถบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ ด้วยความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีตั้งแต่ช่วงเด็กๆนะครับคุณณัฐวุฒิเองเนี่ยได้เริ่มต้นเส้นทางของวงการ IT นะด้วยการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมตั้งแต่อายุ 12 ขวบนะฮะและเริ่มรับเขียนโปรแกรมขณะที่ยังเป็นนักศึกษานะครับด้วยความรู้และก็ประสบการณ์ที่สั่งสมมาครับทำให้ shark หมูเนี่ยก็ได้ก่อตั้งบริษัททางด้าน IT นะครับหลังเรียนจบ ซึ่งก็เป็นก้าวแรกในการที่นำ ตัวเองเข้าสู่โลกของธุรกิจเทคโน โลยีครับ การเดินทางของเขา ครับของ ookbee ในประเทศไทยครับซึ่งยังไม่มีใครเข้ามาทำนะทำให้ shark หมูนะครับจึงนำเสนอแนวคิดและก็คอนเซปต์ในการทำอีบุ๊กในประเทศไทย แต่ด้วยความที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านไอทีและก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานเทคโนโลยีครับทำให้ shark หมูเนี่ยได้พัฒนา ookbee ให้เป็นแพลตฟอร์มอีบุ๊กที่มีความหลากหลายตอบสนองความต้องการของผู้อ่านได้ดีเยี่ยมนะฮะ ookbee ครับได้รับ การตอบรับที่ดีจากตลาดครับด้วยการมียอดขายกว่าพันล้านบาทนะฮะและก็มีผู้อ่านเนี่ยกว่า 7 ล้านคนนะภายในไม่กี่ปีนะครับ ปัจจุบันครับ ookbee มีการขยายฐานธุรกิจเนี่ยไปยังประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไม่ว่าเป็นเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับการมองเห็นโอกาสและการใช้ประสบการณ์ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆครับทำให้ shark หมูครับกลายเป็นหนึ่งในผู้ประกอบการครับที่มีอิทธิพลในวงการสตาร์ทอัพของประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับและต่อไปนี้ครับคือ 5 แนวคิด 5 บทเรียน จาก shark หมูนะครับที่ทุกท่านเนี่ยลองดูแล้วนำไปปรับใช้ในเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจของท่านนะครับข้อที่1ครับนั่นก็คือการมองเห็นโอกาสและช่องว่างในตลาดนะครับ shark หมูครับมีความสามารถพิเศษฮะในการมองเห็นโอกาสธุรกิจที่ไม่มีใครมองเห็นครับซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยแล้วก็ ookbee ประสบความสำเร็จในวงการสตาร์ทอัพครับการเริ่มต้นของ ookbee เนี่ยมาจากการสังเกตเห็นช่องว่างในตลาดอีบุ๊กในประเทศไทยครับ shark หมูฮะได้เห็นโอกาสในการนำเสนอสื่อดิจิตอลในรูปแบบใหม่นะฮะที่ยังไม่มีใครเข้ามาทำในตลาดประเทศไทยครับในช่วงที่เป็นสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตนะฮะเริ่มเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยความชำนาญนะครับทางด้านไอทีแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานด้านเทคโนโลยีนะครับทำให้ shark หมูครับได้พัฒนาแพลตฟอร์มที่ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้อ่านในยุคดิจิทัลเท่านั้นครับแต่ยังสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้อ่านครับทำให้ Ookbee เนี่ยกลายเป็นแพลตฟอร์มที่เติบโตอย่างรวดเร็วและได้รับความนิยมอย่างมากนะฮะการมองเห็นโอกาสเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่แพลตฟอร์มอีบุ๊กเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงขยายธุรกิจไปยังสื่อดิจิทัลในรูปแบบอื่นๆแล้วก็มีการขยายตลาดไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับทำให้ Ookbee เนี่ย ไม่เพียงแต่เป็นที่รู้จักในประเทศไทยเท่านั้นนะแต่ยังเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในระดับภูมิภาคครับการมองเห็นโอกาสและการใช้ประสบการณ์ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆครับทำให้ shark หมูเนี่ยแล้วก็ Ookbee กลายเป็นผู้นำทางด้านความคิดและนวัตกรรมในวงการสตาร์ทอัพประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกนะมองเห็นโอกาสและก็ช่องว่างนะครับอย่างที่2ครับนั่นก็คือการปรับตัวและมีการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับ หนึ่งในปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้ Ookbee แล้วก็ shark หมูเนี่ยประสบความสำเร็จนั่นก็คือความสามารถในการปรับตัวและก็การนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับ ในโลกธุรกิจครับที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ยความสามารถในเรื่องของการปรับตัวเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง ไปอยู่นะฮะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ Ookbee ครับไม่เพียงแต่เป็นแพลตฟอร์มอีบุ๊กนะฮะแต่ยังเป็นผู้นำในการนำเสนอสื่อดิจิทัลในรูปแบบต่างๆครับที่ตอบโจทย์ผู้อ่านนะครับตั้งแต่นิยายนะฮะการ์ตูนนะไปจนถึงดนตรีนะครับการปรับตัวนี้ไม่เพียงแต่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้เท่านั้นครับแต่ยังเป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆในการเติบโตและก็ในเรื่องของการขยายธุรกิจนะฮะการพัฒนานำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่องทำให้ Ookbee เนี่ยสามารถรักษาความเป็นผู้นำแล้วก็สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งได้นะครับ shark หมูครับและทีมงานเนี่ยของเขานี่มีความมุ่งมั่นนะในการที่พัฒนาแพลตฟอร์ม ให้มีความสะดวกสบายรวดเร็วและตอบ โจทย์ความต้องการของผู้ใช้ในทุกด้านครับไม่ว่าจะเป็นการชำระค่าบริการต่างๆนะครับการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆที่ทำให้การอ่านและการเข้าถึงต่างๆเนี่ยง่ายและสะดวกขึ้นครับและมีความยืดหยุ่นนะความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของตลาดและก็ลูกค้าครับทำให้ Ookbee เนี่ยสามารถรักษาความเป็นผู้นำและเติบโตอย่างต่อเนื่องได้นะครับ อย่างที่3ครับนั่นก็คือถ้าท่านอยากจะร่ำรวยในยุคปัจจุบันท่านจำเป็นต้องเป็นเจ้าของเทคโนโลยีและเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะฮะ หนึ่งในปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้ Ookbee แล้วก็ shark หมูเนี่ยประสบความสำเร็จนั่นก็คือการเป็นเจ้าของเทคโนโลยีและการสร้างแพลตฟอร์มของตนเองนะครับการควบคุมเทคโนโลยีและการสร้างแพลตฟอร์มในบ้านของตนเองครับช่วยให้ Ookbee เนี่ยสามารถปรับแต่งแล้วก็พัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วและตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้อย่างแม่นยำครับ การเป็นเจ้าของเทคโนโลยีครับไม่เพียงแต่ช่วยให้ Ookbee มีความสามารถ ในการยืดหยุ่นแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองเท่านั้นครับแต่ยังช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถรักษาความเป็นเอกลักษณ์และสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งฮะการมีแพลตฟอร์มและก็เทคโนโลยีของตนเองช่วยให้ Ookbee เนี่ยสามารถควบคุมคุณภาพครับและประสบการณ์ของผู้ใช้ได้อย่างเต็มที่ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความภักดีและการยอมรับของผู้ใช้ด้วยนะครับนอกจากนี้ครับการเป็นเจ้าของในส่วนของเทคโนโลยีเนี่ยช่วยให้ Ookbee เนี่ยมีอำนาจในการต่อรองกับตลาดและสามารถนำเสนอโซลูชันที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆและตอบโจทย์ความต้องการของตลาดได้ดีกว่านะฮะ การมีเทคโนโลยีของตนเอง ยังช่วย ลด ในเรื่องของพึ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้ดีขึ้น นะครับการลงทุนในเทคโนโลยี และ การสร้างแพลตฟอร์มของตนเอง ครับจึง เป็น กลยุทธ์ สำคัญที่ทำให้ Ookbee เนี่ยไม่เพียงแต่เป็นผู้นำในตลาดอีบุ๊ก อาจจะถึงทุกวันนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ shark หมูครับ มี มุม มองที่ โดด เด่น เกี่ยวกับความล้มเหลวครับซึ่งนะครับจุด เริ่มต้นเขามองเห็นโอกาสในการเรียนรู้และ ปรับปรุงในการพัฒนาครับการเรียนรู้จากความล้มเหลวครับไม่เพียงแต่ช่วย shark หมูแล้วก็ทีมงานสามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเดียวกันนะในอนาคตนะครับคือทำผิดพลาดเดิมๆซ้ำๆก็คงไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ยัง ช่วยพวกเขาเนี่ยสามารถนำเสนอนวัตกรรมและโซลูชันที่ดีขึ้นครับความล้มเหลวในอดีตเนี่ยกลายเป็นบทเรียนที่มีค่าทำให้ Ookbee ครับสามารถ พัฒนาและก็ ปรับปรุงแพลตฟอร์มให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้อ่านได้ดีมากขึ้นครับ shark หมูครับยังใช้ประสบการณ์และความล้มเหลวเพื่อสร้างวัฒนธรรมการทำงานนะฮะที่ยอมรับความผิดพลาดแล้วก็เน้นเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับการสร้างวัฒนธรรม ที่ไม่วัฒนธรรมแบบนี้ครับไม่เพียงแต่ช่วยให้ทีมงานของเขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นและมีความสามารถที่ดีขึ้นนะแต่ยังช่วยสร้างนวัตกรรมและพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งนะครับการยอมรับความล้มเหลวและใช้มันเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้พัฒนาครับทำให้ shark หมูและ Ookbee ฮะสามารถ เติบโตและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องครับกลายเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมของอีบุ๊กและสื่อดิจิทัลนะครับและก็สุดท้ายครับถ้าท่านอยากจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยนะฮะท่านต้องมีความอดทนและการไม่ยอมแพ้นะฮะ คุณสมบัติที่โดดเด่นของ shark หมูนะฮะและเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ Ookbee เนี่ยก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนั่นคือความที่เป็นคนที่มีความอดทนและมีทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ต่อความท้าทายหรือปัญหาต่างๆครับในโลกของธุรกิจสตาร์ทอัพครับที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแล้วก็ความท้าทายนะความสามารถในการยืนหยัดและก็เดินหน้าต่อแม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคนับไม่ถ้วนนะเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะฮะ shark หมูครับไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความอดทนในการที่เผชิญกับความท้าทายในการเริ่มต้นแล้วก็ขยายธุรกิจเท่านั้นครับแต่ยังรวมถึงความสามารถในการที่จะรักษาทิศทางและมุ่งมั่นต่อเป้าหมายครับแม้ใน ช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดนะความเชื่อมั่นและก็วิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นในการที่จะทำให้มันเป็นจริงครับเป็นแรงผลักดันทำให้เขาครับและทีมงานของเขาสามารถ เอาชนะความท้าทายผลนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการทำงานภายใน Ookbee นะที่ส่งเสริมให้ทีมงานเนี่ยมีความยืดหยุ่นพร้อมที่จะปรับตัวและก็มุ่งมั่นในการทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันนะครับความสามารถในการรักษาทิศทางและความมุ่งมั่นนี้นะครับไม่เพียงช่วยให้ Ookbee สามารถเอาชนะความท้าทายได้เท่านั้นครับแต่ยังช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถสร้างนวัตกรรมและก็เติบโตได้อย่าง ยั่งยืนในระยะยาวครับ shark หมูนะครับผู้ก่อตั้ง แล้วก็เป็น CEO ของ Ookbee นะได้แสดงให้ท่านเห็นนะครับถึงความสำเร็จที่ไม่ธรรมดานะผ่าน5สูตรลับที่สำคัญนะ1นะท่านต้องมองเห็นโอกาสนะครับแล้วก็ช่องว่างในตลาดนะครับ2ท่านต้องมีการปรับตัวแล้วก็มีสร้างนวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะครับ3ครับสำคัญก็คือท่านต้องเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสร้างแพลตฟอร์มสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาเองครับ4ครับท่านต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวและที่สำคัญครับทุกคนที่อยากจะประสบความสำเร็จครับท่านต้องมีความอดทนและก็ไม่ยอมแพ้นะครับและนั่นนี่ก็คือ5สูตรลับ สู่ความสำเร็จ จากก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดติดตามด้วยครับท่านที่กด Subscribe ขอให้รวยครับท่านที่กดกระดิ่งด้วยขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ